Escape Running Head Eyes.
ดวงตา ดวงตาส่วนใหญ่จะมีนิสัยก้าวร้าวมากๆ ถึงเวลาสักทีที่เรานั้นจะหาเหตุผลว่าทำไม เขานั้นถึงเกลียดเราจังเลย Hey guys, it's me ดวงตาแห่งความจริงที่จ้องมองคุณ 24 ชั่วโมง และจ้องมองคุณด้วยความเกลียดชังนะครับ เขาไม่รู้ว่าเขาเกลียดชังอะไรคุณ และตัวผมเองที่คิดบทนี้ขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรานั้นจะไปตามหาความจริงพร้อมกัน ความจริงที่ว่านั่นคือทำไมตัวกูมันเหมือนซีกจังเลยวะ ว้าวดวงตา สวัสดีครับมิสเตอร์ดวงตาวันนี้ผมจะมาตามหาความจริงว่าทำไมผมถึงเกลียดมนุษย์ จัดไปเลย เรียบร้อย ผมนั้น high pure skill คุณผู้ชม ผมเล่นเกมแนว obby บ่อยนะครับ เรื่องแค่นี้กล้วยๆว่ะ นี่เหรอวะเกมที่ต้องใช้ IQ สูบหายใจเข้าลึกๆ โอ้จมูกตัน แล้วลองคิดแผนดูสิทำยังไงถึงจะหลบมันได้ ทำยังไงเหรอ โอ้ เพียงเท่านี้เอง เห็นไหม easy กูโดนกัดตูดไปหนึ่งครั้งนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดวงตานี่เร็วกว่าเดิม แต่ปัญหาคือมันไม่สามารถกระโดดได้ เร็วกว่าเดิมจริงเหรอวะ Hey guys โอ้โว้ ว้าวโดน damage ไปเต็มๆเลย เรียบร้อยแม่งโดนไล่คุณผู้ชมครับ ฮึบ นิวมันด่านแรกมันสอนกูเล่นอยู่เปล่าวะจำเนี่ย กระโดดหลบเลย กระโดดหลบ กูว่ามึงหลอกกูละ กูเดินผ่านไปง่ายกว่า และนี่คืออะไรเนี่ย What ไม่รู้นะครับ โอ้ สะดุ้งหมด ด่านที่สองแล้ว What the heck bro คืออะไรเนี่ย ดวงตาที่คอยไล่ตามฉัน เราโดดลงไปด้านล่างได้ไหม ยังไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง แล้วเราก็ต้องเดินแบบนี้ โอ้ ไม่ ตรงนั้นเป็นประตูทางออก เฮ้ยเอาว่ะ เกมเขาดีไซน์ออกมาดีนะครับคุณผู้ชม นี่ไม่เหมาะสำหรับคน IQ ต่ำอย่างกูด้วย เป็นไงล่ะ โดนเต็มๆเลยชิบหายละ โอ้ โอเค ผมรู้ละ เราต้องล่อมันออกมาก่อนเว้ย ต้องล่อมันออกมาก่อน ประเด็นคือมันมีคนแม่ง ไปอุดตันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมึงเจอกู โอเค รอดละ มันตัวผมมันสูงไปเปล่าวะ ใช่ตัวผมมันสูงเกินไป หัวกูติดข้างบนตรงเนี้ย ผมควรที่จะไปย่อส่วนตัวเองดีไหม Dude this game โอเคมาละตอนนี้ผมเป็นดวงตาแห่งความจริงนะครับที่ตัวเล็กลงกว่าเดิม
The big eye doesn't see you when you are down there.
โอเค เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรานะครับอยู่ตรงด้านล่าง โอเคโอเคผมพอรู้ละมันคล้ายๆ red light green light นะครับเราต้องแอบตรงด้านล่างตรงนี้เพื่อไม่ให้ดวงตามันมองเห็นเราเว้ย จัดไปลงไปด้านล่างอ่ะ easy game ด่านที่3 yes อย่าเดินเหยียบดอกไม้ไม่อย่างนั้นแกจะพบเจอกับผลของการกระทำของแก don't care ดวงตา don't care เหยียบเลย <laughs> โอเคห้ามเหยียบดอกไม้คุณผู้ชม อย่าเดินเหยียบสนามหญ้าหน้าบ้านฉัน โหต้องระวังนะเนี่ยอย่าเดินเหยียบเด็ดขาดระวังไว้ให้ดีเจ้าดวงตา ผ่านแล้ว easy Find the right moment to avoid don't care I don't care โอ้โอเคอย่างนี้มันควรที่จะแคร์แล้วไหม เอ้าด่านสี่เหรอด่านสี่ obby บันไลกันว้าวว้าวว้าวนี่ ดวงตารุ่นใหม่มีเลเซอร์ว้าวโอ้ยกูช ตะกี้ผมกระโดดว่าวนะครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อย spawn เฮ้ย ทำแบบนี้ไม่ดีเลยเฮ้ย เฮ้ยเกือบตายเฮ้ยเลือดเหลือสีแดงแล้ว โอเค เรียบร้อยนี่คืออะไรวะเนี่ยให้เราใช้รถ cart ใช่ไหมอย่าเดินสดๆจัดไปเราต้องรอ cart เปล่าวะ cart อยู่ไหน <gasps> ไปโลดเจ๋งว่ะเกมนี้ผมเล่นมาหลายด่านแล้วนะครับปัญหาก็คือผมยังไม่รู้เลยว่าทำไมกูถึงเกลียดมนุษย์ <laughs> Checkpoint รถ cart มาอีกแล้ว ฮึบ ยะ เฮ้ย obby เขาสร้างสรรค์ผมยังไม่เคยเล่น obby แบบนี้มาก่อนเลย โอเค กูตายเพราะอะไรนั่นน่ะ What อ๋อโอเคมันมีดวงตาโกโกวาคอยที่แบบมองกูระยะไกลเว้ยกูก็ว่าเนี่ยเห็นป่ะจะดวงตาโง่ฉันเห็นแก เฮ้อ Oh my god 100 IQ มีใครบางคนรอเราที่ stage 5นะครับให้เรา เอาคนไปช่วยด้วยผมไม่เอาอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีใครผ่านเลยอะดินึกออกไหมเนี่ยมีกูผ่านแค่คนเดียวเนี่ยแสดงว่าเหมือนเราต้องสู้กับบอส PVP อะไรประมาณนี้หรือเปล่า อะไรเนี่ยให้เราเอาชีวิตรอด120 วินะครับจาก missile
Hello.
ชื่ออะไรเนี่ยกัมเมยี่กัมเมเย่ว้าวว้าวเอาชีวิตรอด guys look at that เลือดมันลดด้วยนะจริงๆนั่นไง ขยายออกมาก่อนไกลๆ โอ้ตะเกียอะไรนั่นน่ะ เกือบไปแล้ว เฮ้ย no damage pure skill โอ้โอ้เกือบไปทำไมผมเก่งจังเลยวะ first try no damage pure skill What's up guys โอ้โห ดวงตายักษ์ ผมไปสีเขียวดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสวยกว่า โอเค run อะไรคือ run โอ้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  run yes ผ่านแล้วใช่เปล่าใช่เปล่าพี่มึงหรือเปล่า เจ้าหมอนี่มันกระโดดได้ใช่ไหม แต่ว่ามันวิ่งช้า ต้องล่อมันล่อ โอเค มันมีเพื่อนเราคอยล่อนะครับคุณผู้ชม ผมถือว่านี่คือแจ่มมาก nice แตงหลาย oh what is that man ฮึบ โอเค เฮ้ย มันมีดวงตาโกโกวา โอเค ค่อยๆไป ฮึบ ไหว บอกแล้วกูไหว ด่าน7มีน้ำตกด้วยเหรอ ผมอยากฟังเสียงน้ำตกว่ะ มันมีเพลง เฮ้ย มันเป็นตัวอะไรวะ โอ้ God stop เฮ้ย ตายเลย เกิดอะไรขึ้นวะโคตรงง คุณมันต้องกระโดดข้ามมันนี้ไปให้ได้ด้วย โอเค ห้ามเราเหยียบดอกไม้มันด้วยดิ โคตรแสดเฮ้ย What the ไอพวกนี้โอ้ปีศาจเด้งดึง stop โอเค
Hello.
<laughs> แล้วคือมันอุดตรงหน้าประตูเลยเนี่ยนะ เรียบร้อย มึงตาย โอ้ แม่งมึงนั่งชิวกันตรงชายหาด โอเค เพื่อนๆ มาเร็ว โห นี่ยากอ่ะ ห้ามให้เราเหยียบโดนดอกไม้ด้วย ผมว่าเราได้อยู่คุณผู้ชม ถ้าเกิดเราไปนะครับ แล้วเราเหยียบนิดเดียว no กลายเป็นว่าเราต้องเลาะๆไปใช่ไหม คือเราไม่ทันนะคุณผู้ชม เราไม่ทันในตัวที่มันเฝ้าดอกไม้อะจอนชาวไร่ฮ่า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 เกือบไปละฮ่าฮ่านิว easy game pure skill เอ้า ยังไม่ผ่านอีกเหรอวะ อุ้ย มึงเหยียบตรงนี้ก่อน นี่อะไรวะเนี่ย ดวงตาโกโกวาก็ดวงตาที่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงจริงผมไม่แคร์คุณผู้ชมครับ เราจะไปของเราเรื่อยๆโหมึนหัวเว้ยมึนหัว ชิบหายแล้วมึนหัวโอ้กูว่าละ โอเค พอเราวิ่งมาตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องแอบตรงนี้แล้วกูจะรู้ได้ยังไงวะ ว่าดวงตาโกโกวามันไปยังโอเค เราต้องแบบค่อยๆหันมามองนิดๆหน่อยๆคุณผู้ชมครับ โอเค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  ไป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 มันจะมึนหัวนิดนึงนะเว้ยนี่ต้องขอโทษด้วย ผ่านละ มึงให้กูเล่นอะไรวะเนี่ย spamming jump ฮึบฮึบฮึบ ฮึบโอ้ มีพายุ What the oh jeez man no ฮึบผ่านเอ้ย อันนั้นมันไม่ใช่ประตูผ่านเหรอหน้าแตกเลย Oh my god โอ้ตาย โอเค เกือบดับอยู่เหมือนกันนะ จัดไป save point <gasps> โอ้ Jesus นี่อะไรเนี่ย อิลูมินาติ ตรงกลางนี่ <laughs> โอเคเป็นจุด save ละ เอ้าทำไมกูตายมันเกิดอะไรขึ้นมึงให้กูใช้การกระแทกเนี่ยนะ กระแทก เอ้าไม่กระแทกวะกระแทก มินิเกมนี้ไม่สร้างสรรค์เลยเว้ยโอ้โอเคกูตาย โอ้ what เฮ้ยแต่ว่าผมเกิดตรงนี้พอดีนะครับคือมันกระแทกมาโดนตรงนี้พอดี ถือว่า epic อยู่ นี่อะไรเนี่ยลูกตาหน่อย Stop man อุ้ยลูกตาหน่อยโอ้ยเจ็บนะ ม่านตรงนี้คืออะไรโอ้โหมึงนี่มันกับดักชัดๆโอ้ my god น่าจะเป็นอันนี้ ใช่อันนี้เฮ้ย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  ดวงตาจูจุ๊บมันคืออะไรวะ ดวงตาแห่งความ love love ดูดิมีหัวใจอยู่ตรงกลางด้วย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้อันนี้เป็นดวงตาที่เถื่อนที่สุดนะครับมันจะมองเราทุกๆ3 วิเว้ยเราจะต้องรีบแอบคล้ายๆกับเป็นดวงตาโกโกวายเขาบอกว่าผมว่าใช่ ดูดิ มันจะโผล่มาทุก3 วิ โอเค What สบตาเมื่อมองหน้าเธอ แป๊บหนึ่งนะ ผมอยากดู pattern มันก่อนโอเคมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมา ปะ โอเคมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมาปะ เพื่อนเรามันโดนปั่น โอ๊ยกูตายได้ยังไง โอเค ผ่าน โอ้โหกูด่านเก้าโอ้ยเจ็บเจ็บปวดโอ้ยตายเฉย ประเด็นคือมันมีไอ้ลูกตาสุด funny ครับคุณผู้ชมคอยที่จะมารังแกเราเว้ย โอเคผ่านละ กูเหยียบสนามหญ้าหน้าบ้านแกหนุ่มน้อยไอ้นี่ตัวใหญ่ๆนั่นมันคืออะไรอ่ะ ว้าว What is that my dude โอ้มันตามกูแล้วอย่างนี้ เรียบร้อยผ่าน หลุมมาริโอ เอาโอเค มึงนึกว่ากูตาย เอ้าอันไหนเป็นทางออกชิบหายแล้วไง ดวงตา นี่ล่ะไม่ใช่ นี่ล่ะไม่ใช่อยู่ดี สีส้ม โอ้ เจอ โอเคทางออก มึงนี่ก็ได้มึงนั่นไงแม่งโดนดวงตาประกบคู่ไปเลย เกือบตายกู เพื่อนเราจะรอดไหมนั่นน่ะ โอ้ my god จะเป็น one shot กูวะ ระวังดวงตาคาวบอย จืดเกือบไปละเราต้องรอให้มันตกเว้ย เกือบตายนี่ดวงตาใส่ดาบ อ้าว my god แป๊บนึงไอ้เจ้าหมอนี่มันกระโดดใส่กูเลยเว้ย เฮ้ยโอ้โอ้ Jesus กูควรทำยังไงดีเนี่ย ฮึบ ผ่านแล้ว เกือบตาย เริ่มด้วย6 วิเอ้าตายคืออะไรวะทำไมจู่ๆกูตาย What Are you kidding me bro เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะต้องรอตัวหนึ่งเกิดมาเว้ยแล้วเราจะต้องแบบไปแข่งว่ายน้ำพร้อมกับมัน เราต้องรอก่อน45 วิส่วนเพื่อนเราเนี่ยแม่งก็วิ่งไปตายกันตะกี้ละไม่เพื่อนมันให้รอไอ้ตัวหนึ่งมันเกิดก่อนนี่ตัวนี้ ไปได้ละไปได้ละตัวเล่นเซิร์ฟมาละ แป๊บหนึ่งนะ ต้องไปทางไหนเนี่ย ผมไม่รู้แต่เราต้องเล่นแข่งกับมันนะครับ เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ my god เอาใหม่ตะกี้โดนหลอกตะกี้โดนหลอกเราแม่งต้องรอมันเกิดมาอีกรอบหนึ่งเสียเวลาชีวิตชิบหายเลย โอ้ my god นี่เปล่าวะ โอเคเรียบร้อยผ่านละ กว่าจะผ่านโอ้ jeez man สะดุ้งหมดเลย เฮ้ยเพื่อนไปด้วยไปด้วยไปด้วยนี่อะไรเนี่ย teleportation ไปไหนวะ ในความเป็นจริงแล้ว The Eye Kingdom นะครับ อยู่ใต้การควบคุมของ Philip Eyes Save the Eyes อะไรคือ Philip Eyes โอ้ คือเราต้องไปช่วยหรอกเหรอไม่เจ้าฟิลิปไอแกเป็นคนที่ทำให้ดวงตาพวกนี้เกลียดมนุษย์ใช่ไหม ฟันหนวดเลยฟันหนวดโอ้ย ผมต้องใจเย็นๆก่อนนะครับผมสามารถจัดการไอ้ลูกตาพวกนี้ได้ไหมไม่ได้ ไม่ไหวเว้ย รอก่อนรอก่อนอุ้ยพี่มึง แป๊บนึงไปไล่ฟันหนวดมันดิ เนี่ยผมเกลียดไอ้ตัวลูกน้องมันชิบหายเลยทำลูกน้องอะไรมันไม่ได้ What the heck ตะกี้มีการแบบลื่นตกลงไปด้วยเหรอวะ ผมว่าผมกำลังจะตายคุณผู้ชม ใช่ ใช่เลย กูจะโดนไอตัวน้อยๆมันแม่งต่อยตาย ตีก่อนตีก่อนตีก่อน Dude คือเวลามึง retry คือมึงต้องแบบว่าเริ่มเล่นใหม่หมดเลยเหรอ ผมนึกว่าเกมนี้จะมีตายเกิดให้ผมนะ โอ้ โอเค ตะกี้ชนะแล้วคุณผู้ชม ผมไม่ได้กดอัดเอาไว้นะครับ แต่ที่แน่ๆกูเกือบตาย เพิ่งได้แบตมาตะกี้ โอ้ my god แป๊บหนึ่งนี่คือผ่านด่านแล้วใช่ไหม ไหนคุยหน่อยดิ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ช่วยพวกเราจากฟิลิปไอ ไม่มีปัญหาครับ โอ้ my god เกมนี้ใช้เวลาเล่นนานพอสมควรเหมือนกัน yes จัดไปเลย โอเค ต่อไปนี้นะครับ ดวงตาครับผมก็จะไม่เป็นอันตรายกับเราแล้ว เขาจะไม่ดุร้ายอีกต่อไปเห็นไหมผมสามารถหอมแก้มเขาได้ เอาตายเลย ใช่แล้วฉันฆ่าแก แกชอบฆ่าฉันระหว่างตอนที่ฉันนั้น เดินทางมาช่วยแก คราวนี้พวกมึงจะต้องตายให้หมด คือต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ให้ดูฉากที่ฆ่าบอสตายเว้ย โปรแกรมอัดมันหลุดพอดีแล้วผมจะต้องเด้งไปเปิดใหม่ กูนี่ เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆก็จบลงไปแล้วแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ผมไม่ได้เติมเลยนะแม้แต่บาทเดียวเทพเกินว่ะไหนดูดิเกมนี้มันมี game pass ด้วยแต่ว่าผมไม่แคร์ไง